เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะ เกมนี้แน่นอนสนุกแน่นอนครับ ใครอยากโหลดเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ครับผมได้ครับเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็มาเริ่มต่อครับ ฟาดนอซะลิงกริกิงสองกงกงกัง มาดิเอเดสเปรต โดนไม้แฟนฟาด การนาเค คนดู ผมรู้ว่าคนดูจะพูดว่าอะไร คนดูอาจจะพูดว่าทำไม คนนี้เขาทำไมเจ้าของคลิปเขาใช้ตัวโหดๆมาก ผมก็มีตังค์ผมมีเฮดม่วงมา16 ล้านก็ตังค์16 ล้านครับ แต่อันนี้ผมใช้โปรเฉยๆนะครับใครอยากโหลดเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับ ผมทิ้งลิงก์แบบมันไม่เป็น แต่ผมฝึกทิ้งมาแล้ว มัน เอ้า มันตัวป่าเหรอ มาดีมาดีเจ็ดเป็ดโอ้ยโดนฟันอ่ะ โอ้ย โอ้ย ผมไม่มีต่อนะครับทีนี้ผมก็จะทำเป็นโปรเฉยๆนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมอ่านนี่คือผมนี้อยู่3 วันก็จะมาลงคลิป เต็มเลย เออเลย เกินโอเค โอ้ยมาแล้วตบแม่งเลย ตบ ตบลูกให้หมดไม่สนลูกใครโว้ย อะไรเว้ยตบ ชาเคียกาชา ไม่รู้คืออะไรสกิลอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นาย ตบ โดนสองตัว บอสก็มาแล้ว แกทำลูกน้องข้า ก็มาเลยอย่ากันนะแค่ โอ้ปะตกตู้เม โอ้ยเอาไม่แตกก็แตกก็เฮ ตอด ดูแป๊บนึง ไอ้หมดดีได้ไอ้2 2โคตรอยากเล่นกูตบลูกให้หมด กองเป็นเปิดกองอีก นี่กับตังค์16 ล้าน เก็บเพชร16 ล้านครับ ซื้ออะไรไปได้ไม่จำกัดมั้ง โอเคซื้อตัวละครด้วยกันเก็บรถถังนะนี่แบบมันโคตรเท่ผมก็ซื้อครบแล้วนะเออซื้อครบหมดแล้วนี่ซื้อครบหมดแล้วเออซื้อครบหมดแล้วผมรู้ผมซื้อกันเป็นเพื่ออะไรผมไม่มีนะครับเลยผมซื้อครบ วันนี้บายก่อนนะครับบายบายนะครับคนดูเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ EP วันนี้นะครับ Blox Fruits ก็จะอัปเดตบทสุนัขจิ้งจอกครับ ทุกคนก็ต้องรอดูก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับที่ลิงก์โปรไปใต้คอมเมนต์ครับบ๊ายบายครับเบื่อติดตามด้วยนะครับ